อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อไดร์เป่าผมถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ Hello welcome back to onnie yepo Channel นะคะ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งใน onnie รีวิว ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะหยิบไดร์เป่าผมที่มีในท้องตลาดตัวเด่นตัวดังอะไรอย่างเงี้ยมารีวิวเปรียบเทียบให้ทุกคนดูว่า แต่ละตัวเนี่ยเขามีข้อเด่นข้อด้อยยังไงบ้าง เพราะว่าหลังๆในตลาดไดร์เป่าผมได้ไปไกลมาก แต่ละแบรนด์เนี่ยก็ได้ออกฟังก์ชันของตัวเองกันมาที่แบบดูน่าสนใจมาก เราอีฟเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเจอปัญหาเหมือนกันว่า เราไม่รู้ว่าจะเลือกยังไงดีให้เหมาะกับเรานะคะ เพราะว่าอีฟเป็นคนหนึ่งที่เวลาที่เราจะซื้อสินค้าแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าเสื้อผ้าหรืออะไรต่างๆ ทุกอย่างเนี่ยแหละ เราจะเลือกที่แบบว่าสามารถใช้งานได้นานแล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะคะหลังจากที่ดูคลิปนี้จบอะทุกคนน่าจะตัดสินใจกันได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไดร์เป่าผมที่เราคัดมารีวิวให้ดูในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีทั้งไดร์เป่าผมราคาหลักพันไปจนถึงไดร์เป่าผมราคาหลักหมื่นเลย เดี๋ยวเราจะมารีวิวแบบเทียบกันหมัดต่อหมัดเลยว่าเหมือนแบบใช้แล้วออกมาเป็นยังไงบ้างเขาสามารถเทียบกันได้ไหม ตัวแรกเนี่ยจะเป็นไดร์เป่าผมที่ราคาน่ารักจับต้องได้นะคะ ราคาแค่หลักพันเท่านั้นและทางแบรนด์เนี่ยเคลมมาเลยว่าของเขาดีสู้กับไดร์ราคาหลักหมื่นได้แน่นอนส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไดร์ราคาหลักพันอีกตัวที่เราเอามาเปรียบเทียบนะคะ
แน่นอนส่วน
เพราะว่าเห็นว่าดีไซน์เดียวกันเลยเขาน่าจะเปรียบเทียบกันได้นะคะ ตัวนี้มาในสีชมพู rose gold อย่างนี้น่ารัก ส่วนอันนี้ก็เป็นไดร์ราคาหลักหมื่นชื่อดังในท้องตลาดที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นเรื่องน้ำหนักค่ะ จากที่ได้ลองถือคร่าวๆเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างจะรู้สึกได้เลยว่าหนักกว่าตัวอื่นก็เลยเดี๋ยวจะวางไว้ก่อนนะคะ มาดูกันที่2ตัวนี้บ้าง จากที่ได้ลองถือเนี่ยรู้สึกว่าตัว simplus เนี่ยจะมีความเบากว่าไดร์หลักพันอีกตัวหนึ่งนิดนึงนะคะ ส่วนตัวยิบว่าเรื่องน้ำหนักก็ค่อนข้างจะสำคัญนะเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ผมยาว แล้วก็บางคนเนี่ยผมหนาด้วยกว่าที่เราจะไดร์ผมได้แห้งเนี่ยมันก็จะเมื่อยแขนได้นะแล้วแบบแขนเรามันก็เท่านี้มันจะต้องหนักสักเท่าไหร่อะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเรื่องแรงลมกันนะทุกคนเดี๋ยวอีจะลองเอาไดร์เนี่ยเป่ากับขวดน้ำที่ใส่น้ำอยู่แล้วเรามาดูกันว่าตัวไหนจะแรงกว่ากัน
ใจอะ
มาทุกคนเรามาทดสอบความแรงของลมกันนะคะ เราจะวางขวดน้ำไว้ที่จุดเดียวกันตรงนี้ ขอเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยก็คือน้อง simplus ตัวนี้นะคะ เริ่ม โอเค อันนี้คือขวดล้มลงไปเลย ส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นไดร์หลักพันอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะเปิดที่ความแรงสูงสุดเหมือนกันเลย น้องสั่นน้องสั่นน้องสั่น ตัวนี้คือน้องสั่นแต่ว่ายังไม่ลงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันที่ไดร์หลักหมื่นกันบ้าง มาเราเริ่มกันเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือล้มไวเหมือนกันนะก็สรุปว่าสำหรับเรื่องความแรงลมเนี่ยสองตัวนี้สามารถเป่าขวดน้ำได้ลงนะคะ ส่วนน้องคนนี้ยังเป่าขวดน้ำได้ไม่ลงเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปทดสอบเรื่องอื่นๆกันต่อได้เลย มาถึงอีกเรื่องที่สำคัญที่ทุกคนน่าจะอยากรู้กันที่สุดก็คือตัวไหนแห้งไวกว่ากันนะคะอีจะไปสระผมแล้วเดี๋ยวเรามาลองเป่ากันดูค่ะ มาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองเทียบ2ตัวนี้ก่อนก็คือน้อง simplus กับไดร์ตัวนี้นะคะ ทั้ง2ตัวเนี่ยดีไซน์เขาจะเหมือนกันเลยทั้งแบบรูปร่างแล้วก็ตัวปากนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเขาก็ปากถอดออกมาได้อย่างนี้แล้วก็เข้าไปเป็นระบบแม่เหล็กนะคะสำหรับ simplus เนี่ยจะปรับความแรงได้2ระดับ ก็สำหรับไดร์หลักหมื่นตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันคือเป็นแม่เหล็กใส่ปากเข้าไปได้อย่างนี้ แต่ว่าตัวนี้จะมีลูกเล่นคือสามารถเปลี่ยนหัวได้หลายหัวสำหรับคนที่ซื้อแบบฟังก์ชันสูงๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับความร้อนได้3ระดับปรับความแรงลมได้ทั้งหมด3ระดับนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจับเวลาที่1นาทีก่อนนะคะทุกคนโดยที่เราอาจจะปรับแรงลมไปที่ระดับสูงสุดของทั้งคู่เลยมา แห้งแล้ว หยุดก่อนทุกคนหลังจากที่ผ่านไป1นาทีนะจับให้ดูทั้งสองฝั่งก็คือระดับความหมาดเท่าๆกันเลยนะคะตัวน้อง simplus นี่สามารถสู้กับตัวไดร์หลักหมื่นได้เลยแล้วก็ตอนที่เป่าไปอ่ะเรารู้สึกได้เลยแบบแอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันตรงที่ตัวเนี้ยเสียงเบากว่ามากงงอยู่ว่าแบบเอ้ยเสียงเบากว่าเหรอวะอะไรเงี้ยแต่คือมันสัมผัสได้เลยว่ามันเบากว่ามากนะคะเดี๋ยวรอบนี้ลองไปจับเวลาอยู่ที่2นาทีกันบ้างว่าเหมือนแบบน้องจะแห้งได้ไหมมาเริ่มเลย ทุกคนครบ2นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวมาให้ดูก็คือจากที่ลองจับเนี่ยของฝั่ง simplus ก็แห้งแล้วเกือบ 100% ประมาณ 90% นะคะส่วนของฝั่งนี้ยังเหลือแบบช่วงปลายๆที่ยังเป็นก้อนน้ำอยู่นะคะก็ประมาณแบบ 80% ถ้าลองเทียบกันแล้วก็เรื่องความนุ่มสลวยของเส้นผมเนี่ยก็ทำได้ดีทั้งสองฝั่งเลยนะคะจะเห็นเลยว่าเหมือนแบบว่าผมเนี่ยตรงสวยไม่มีชี้ฟูออกมาเลยถือว่าแบบเลิศนั่นแหละก็เดี๋ยวจะไปทำให้หัวเปียกอีกรอบแล้วเดี๋ยวมาไดให้ดูนะคะว่าระหว่าง simplus กับไดหลักพันอีกตัวหนึ่งที่รูปร่างเหมือนกันเลยเนี่ยระยะเวลาในการที่จะเป่าให้แห้งเนี่ยแตกต่างกันแค่ไหนนะคะมาแล้วทุกคนกลับมาพร้อมผมที่เปียกกันอีกครั้งนะคะรอบนี้เราจะมาเปรียบเทียบระหว่าง simplus กับไดหลักพันนะคะทั้งคู่เนี่ยดีไซน์เหมือนกันเลยเป็นทรงนี้แล้วก็สามารถปรับระดับได้ถึง2ระดับเหมือนกันนะคะซึ่งเราจะใช้เป็นที่ระดับสูงสุดเหมือนกันทั้งคู่เปียกๆเหมือนเดิมรอบนี้เราจะจับเวลากันที่2นาทีไปเลยแล้วกันนะคะทุกคน ทุกคนครบ2นาทีไปเรียบร้อยแล้วนะคะฝั่งนี้ก็คือเป็นฝั่งที่ใช้ไดร์ simplus ตัวนี้ส่วนอันนี้เป็นไดร์หลักพันของอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะให้ดูเลยว่าเหมือนแบบข้างหน้าฝั่งเนี้ยคือแบบแห้งสนิทแล้ว 100% ส่วนฝั่งนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 60-70% น่าจะสักอีก2นาทีน่าจะแห้งสนิทเหมือนกันนะคะอันนี้ให้ดู ตรงปลายด้วยฝั่งนี้ก็คือปลายแห้งแล้วไม่มีชี้ฟูเหมือนเดิมแล้วก็ฝั่งนี้ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวอีฟขอไปเป่าทั้งหัวให้แห้งก่อนนะคะเราจะมาสรุปผลให้ฟังว่าแต่ละตัวแตกต่างกันยังไงเป็นยังไงบ้างนะคะ มาแล้วทุกคนตอนนี้ก็ผมแห้งสวยเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังแต่ละตัวกันเลยเริ่มที่ตัวแรกก่อนแล้วกันก็เป็นน้องไดหลักหมื่นตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ดังวัสดุคุณภาพทุกอย่างคือโอเคเลยแต่ว่าน้องจะค่อนข้างหนักนิดนึงอย่างที่บอกไปตอนแรกแล้วก็เสียงเนี่ยดังกว่าตัวอื่นนิดนึงนะคะแต่ว่าลมแรงใช้เวลาเป่าไม่นานนะคะแล้วก็เป่าออกมาแล้วเนี่ยผมไม่ชี้ฟูแต่ว่าราคาน้องก็จะไม่ค่อยน่ารักกับเงินในกระเป๋าเรานิดนึงก็คือขึ้นหลักหมื่นไปเลยแต่ข้อดีก็คือเขามีลูกเล่นเยอะเพราะว่าตัวหัวอย่างเงี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนหัวแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการไดในแบบต่างๆได้นะคะก็ถ้าใครที่แบบกำลังถึงงบถึงแล้วอยากจะได้ไดที่แบบลูกเล่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ต่อมานะคะก็คือน้อง simplus ตัวนี้เลยตัวนี้ในคลิปจะเห็นเลยว่าเราชมน้องไปเยอะมากเพราะว่าชอบมากจริงๆคือทีแรกเลยที่ชอบเลยนะคือดีไซน์เราชอบแบบความสีขาวอย่างนี้สัมผัสอย่างนี้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือราคาน้องน่ารักราคาจับต้องได้เป็นตัวเลือกสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาออกแบบมาให้แบบใช้ง่ายอะทุกคนแค่แบบเปิดแล้วก็ใช้ได้เลยระบบไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วลมคือเป่าแห้งไวมากสามารถเทียบเท่ากับไดร์ราคาหลักหมื่นนี้ได้เลยนะก็อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนเห็นในคลิปตะกี้นะคะ ว่าเราใช้ตัวนี้ในการไดร์ปิดจบคือผมมาตรงสวยไม่ชี้ฟูเลยดีมาก ใครที่กำลังมองหาไดร์ดีๆราคาจับต้องได้เนี่ยเราก็อยากแนะนำเป็นตัวนี้เลย แล้วก็อย่างคือเขามีการรับประกันด้วย 1 ปีเต็มเลยนะคะ ถ้าสินค้าเป็นอะไรเนี่ยเขาเปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีไม่ต้องรอซ่อมแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือไดร์หลักพันอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็ราคาจับต้องได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าน้องสีน่ารักมากเหมาะกับคนที่แบบสายหวานตะมุตะมิอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยว่าตัวนี้จะแห้งช้ากว่าตัวอื่น แล้วก็ตัวนี้เท่าที่รู้มาคือเขาอะสามารถซื้อฟิลเตอร์เพื่อเหมือนแบบว่าใส่เปลี่ยนได้ เพื่อทำให้ผมของเราเนี่ยดูนุ่มดูสุขภาพดีได้ ก็ถ้าใครที่อยากได้ไดร์ที่ราคาน่ารักแล้วก็มีฟังก์ชันขึ้นมาหน่อยตัวนี้ก็ถือว่าโอเคตอบโจทย์โอเคค่ะทุกคนก็สรุปออกมาได้ประมาณนี้นะคะหวังว่าใครที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้จะสามารถตัดสินใจกันได้แล้วนะว่าจะเลือกตัวไหนนะคะ ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็คอนเทนต์ถัดไปเนี่ยอยากให้เรามารีวิวเปรียบเทียบอะไรอีก คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย